การถือศาสนา ต้องเข้าใจให้ซึ้งในพระธรรมว่า อะไรเป็นเปลือกอะไรเป็นแก่น ถ้าถือเปลือกเป็นแก่นในที่สุดเราก็ไม่ได้อะไร เราก็ไปไม่ถึงพระเจ้า ชาวฟาริสีและคัมภีราจารย์จ้องจับผิดพระองค์เสมอ วันนี้เมื่อคนมือลีบมารับการรักษาในวันสะบาโต พวกเขาก็จ้องมองพระองค์ตาเป็นมัน และ คงจะนับจำนวนครั้งที่พระองค์ทำอัศจรรย์ในวันสะบาโต เขาไม่เห็นใจผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่มาหาพระองค์ว่า พวกนี้อาจจะมีโอกาสเดียวเท่านั้นและถ้าเขาไม่ได้รับการรักษา เขาก็ต้องแบกโรคของเขาไปตลอดชีวิต พระองค์ถามพวกจับผิดว่า ในวันสะบาโต ควรทำความดีหรือความชั่ว ควรปล่อยชีวิต หรือปล่อยให้ตายไป พระองค์ต้องการสอนเขาว่าชีวิตสำคัญกว่าการถือกฎหยุมหยิม ตุลาการสุดท้ายในชีวิตไม่ใช่กฎหมาย แต่เป็นความรัก